คำถามแรกนะครับ ถ้าคุณไม่สามารถรอดชีวิตกลับมาได้ คุณจะฝากอะไร ไว้บ้าง ข้อความอะไรไว้บ้าง โอ้โห
นักร้องไม่มีอะไรพูดเหรอคะ
กูฝากอะไรดีวะ
พูดเลยไม่ออก
คือกองอ่ะ
ไม่ฝาก
ก็ติ่มแดงนะครับ
อันนี้ยังไม่บอกเลยว่ามาทำอะไรกันเนี่ย
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ Bloody Hospital ครับ เราจะมา ล่าท้าผี แบบของปลอมไปก่อน เพราะเดี๋ยวพี่เต้เขาจะไปล่าท้าผีจริง เขามาซ้อมครับ
สักวัน
เขามาซ้อม
เขาพาคนอื่นมาซ้อมด้วยครับอันนี้คือคำถามแล้วนี่คือคำตอบผมเขาบอกว่า ถ้าคุณไม่สามารถรอดชีวิตออกมาคุณจะฝากอะไรบ้างผมบอกไม่ฝาก แล้วถ้าคุณรอดกลับมาคุณจะพูดว่าอะไรไม่พูด ตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆครับ
พูดแย่
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆหน้าซีดเหงื่อเต็มหลังไปหมดแล้วครับ
เน่งตอบอะไรอ่ะกีตาร์ตอบอะไรอ่ะ
กูเก่ง กูเก่ง ก็บอกว่า ถ้าไม่รอดกลับมาก็ฝากเก็บผ้าที่ตากไว้ด้วย ถ้ากลับมาก็จะพูดว่ากูเก่งครับ
ไม่มีเลยครับ ธรรมดาครับ บอกว่า รอดกลับมา ไม่มีไม่รอดกลับมาก็ไม่มีนะถ้ารอดกลับมาก็เย่ คงจะรู้สึกดีนะครับ ที่รอดกลับมา เอาเร็ว
ก็เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่ามัน แย่หรือว่าดีอะไรยังไงนะครับ
แต่ผมว่าคงจะแย่ที่ผมนี่แหละ น่าจะแย่มากตั้งแต่แรกแล้วมันมาก็ไม่บอกว่าจะเข้าบ้านผี
พี่สา พี่สา
ไม่เคยปรึกษาอะไรเพื่อนหรอก มันไม่ได้ปรึกษาอะไรผมเลยครับเกี่ยวเรื่องพวกเนี้ย
เฮ้ยบรรยากาศมันหนาวมากตอนนี้ หนาวจนแบบ
แอร์เป็นไงแอร์เป็นไง
แอร์มันยืดยืด
แอร์มันยืดๆมันแบบ บรรยากาศมันแบบกลิ่นมันไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวมาดูทันเราออกมาดีกว่าว่ามันจะ เหี้ยแค่ไหน
กระเป๋าตังค์สิ่งของทุกอย่างฝากไว้ที่เพื่อนด้านนอกนะคะ
ครับผม
ปากกาคืนด้วยค่ะ
แม่
ห้ามนำติดตัวเข้าไปด้านในโดยเด็ดขาดนะคะทุกอย่าง
พอไหมคะ
ไม่
ไม่พร้อมอ่ะพูดตรงว่าไม่พร้อมเลย
ไม่ใช่ไหมไม่ก็ไปกันเถอะ
ไม่อยากเข้าเลยอ่ะ
โอเค ไป 3 2 1เป็นไงบ้างคะ
สุดตีนครับ พูดได้คำเดียวว่า
ไม่ไหว
แมนชั่นเซเว่นนี่น้องเลยอะอันนี้แบบไม่ไหวอะเรายืนอยู่ข้างหลังแบบ คือเห็นเป็นตัวตลอดเวลาคือแบบ คือฉากที่เขาตามมาเนี้ยเขาคลานตามเรามาเลยนะ แบบเสียงแบบเขาบอกว่าจะมีแบบเสียงผีผู้หญิงมาพูดข้างๆหูนี่คือเขาเดินมาคุยเดินมาพูดอยู่ข้างหลังเราเงี้ย แบบ
ว่าง
คือเรารู้สึกเลยเหรอแบบมันมีอะ
คือจะบอกว่า
แม่งแบบไม่ไหวอะ
ตรงกลางก็น่ากลัวครับไม่ไหวแล้วคือ
ตอนกลางนี่จะแบบถอดใจแล้วจะถอดใจแล้ว
จะถอดใจตั้งแต่ช่วงกลางแล้วอะครับ ไม่เอาแล้วจะบอกว่าในนี้แอร์เย็นมากแต่ว่าดูเหงื่อผม
เหงื่อเยอะมาก
เนี่ยเหงื่อเต็มเลยอะเหงื่อเยอะมาก
แบบหล่อนะ
พอทีครับ
แต่ตอนนี้ครับมือกลองเราฮะคุณเต้ครับสุธี กำลังจะเข้าไปห้อง B ครับโซน B คนเดียว
พอไปแล้ว
ที่เด็ดมากสายเดียว
ฉายเดียว
แต่เราแบบเซโนอ่ะเมื่อกี้แบบเขาบอกให้ต่อห้อง B เลยเราแบบ ไม่เอาแล้วไม่ไหว ขวางขวางอย่าลืมอย่าลืม
เฮ้ยไปเดินตะวันนาก่อน
มือออมเป็นไงบ้างคะได้ข่าวว่าฉายเดี่ยวด้วยเมื่อกี้หนึ่งช็อต
ก็ได้อยู่ครับ พอได้ขนลุกนิดนึง
โอ้ย
โอ้ยโคตรเท่
ไอ้เหี้ยไอ้เก่งไอ้เก่ง
มึงแล้วมึงเข้าไปไหม
ไม่เข้าไม่ไหวแล้ว
คนไม่เข้า คือนี่คือไม่เข้าไม่ไหวแล้วจริงๆแค่เข้าเอ็นดูเหงื่อนี่เนี่ย
เหงื่อกูท่วมเลยแอร์เดี๋ยวนะกูแบบไม่ไหวอะ
ยังไหล
ก็มาลองดูได้ครับ สนุกดี
เสื้อ
มีครับ